สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตัวเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ หล่งลีครับ รับบทเป็นพี่ไนท์ครับ
เย้
สวัสดีครับ ผมอาร์มครับ รับบทเป็นไมค์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมม่อนนะครับ รับบทเป็นพี่เปอร์ครับ
เย้ สวัสดีครับผมพักนะครับผมรับบทเป็นหมอกันฮะ
เย้
เย้
เย้เย้
เย้คนเลย
มา
สวัสดีครับ ผมท็อปนะครับเป็นตั้มครับ
เย้
ยัง
เย้
เย้
ตั้มครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมคริสมอนครับ รับบทเป็นต้นกล้าครับ
ครับผม
ค่ะ เป็นไงบ้างเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้ว
ครับ ก็เป็น อี พี สุดท้ายที่มันค่อนข้างไวมากๆนะ
ไวมาก
ไวมาก
ใจหายแวบเลย
วับวับแวบวับวับ
ใจหายแวบเลยคือแบบมันมาถึง อี พี สุดท้ายไวมาก
ใช่ครับ มันก็เป็นบทสรุปของทุกๆคู่
ครับ
นั่นแหละ ก็ผมเองก็ยังไม่ได้ดู
เออยัง
ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
เซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์มากปกติเราเราจะได้ดูก่อน
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ดูพร้อมกันเลย
ครับผม
ใช่
อ่าเอา feedback แต่ละคู่เป็นยังไงเอาจากแบบว่าพี่หลงกับน้องอาร์มก่อนเพราะว่าเหมือนว่าคู่เราจะเริ่มลงตัวแล้ว
ครับผม ก็ได้รับรับกระแสที่ค่อนข้างดีครับ ที่คู่กับน้องอาร์มก็เหมือนต่างคนต่างช่วยผลักดันกันดีกว่าครับผมถึงแม้ว่าหลงอาจจะเคยทำงานมาก่อน แต่พอมาเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยก็เหมือนเรานับหนึ่งไปด้วยกันครับผมก็เป็นการนับหนึ่งที่ยังคงดีอยู่เสมอครับสำหรับหลง
อ่าน้องอาร์มเป็นไงครับ
ครับผมโอ้โหก็แน่นอนอยู่แล้วว่าชื่นใจอยู่แล้วว่าได้ feedback ต่างๆจากแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าแบบเออเล่นกับพี่ลงว่าแบบอาจจะมีแบบเคมีนู่นนี่นั่นเข้ากันได้บ้างก็มาจากแฟนคลับที่ที่คอยแบบว่าพูดพูดบอกมา
support
support เราอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออชื่นใจดีฮะครับ
อ่ะพี่ม่อนพี่พักอะไรยังไง มันแบบมันยังเหลืออยู่อีกหนึ่งอยู่คุณแม่ยังไม่ปลื้มอยู่เลย
ครับผมก็เรียกได้ว่ายังเหลือปมให้มาแก้กันใน อี พี สุดท้ายวันนี้ฮะ ก็ดีใจครับที่ที่มาถึงวันนี้แล้ว แล้วก็เป็นวันที่ทุกคนจะได้ดูพร้อมกัน
ครับ
ก็กระแสก็ดีครับ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบเปอร์กัน
ใช่
นะครับเป็นตัวสร้างสีสันทำให้แบบว่าออกมาแล้วมีรอยยิ้ม
ใช่ครับ
ก็เป็นที่ฮือฮามาก เวลาเดินเข้ามาเรียกหมอ หมอครับหมออะไรทุกคนก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแหมคำพูดเขาแบบติดหู
เสียงนำมาแล้ว
คือฮาซีนหวานของพวกคุณ
ผมว่าซีนหวานน่าจะน่าจะฮือฮามากใน อี พี สิบ ด้วยฮะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
คุณ spoil ไหมเนี่ย
ผมผมให้เลย
ให้ให้พี่ม่อนขายบ้างดีกว่ายังไงซิให้พี่พี่พักแบบขายมาเยอะละให้พี่ม่อนขายบ้าง
ผมว่าในตัวละครเปอร์กับกันที่ทุกคนได้ดูมาตั้งแต่
ครับ
อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี เก้า เนี่ย
ครับ
เอออาจจะมองว่าส่วนมากแล้วเขาจะเป็นแบบว่าลุกกะล่อนแล้วก็แบบว่าดูไม่ไม่มีดราม่ามาก แต่ว่าพอมันขยับไปเรื่อยๆ ก็จะมีมุมที่แบบว่าเปอร์กับกันก็จะมีมุมที่ดราม่าดราม่าด้วยใช่ครับ ก็อยากให้ไปติดตามเพราะว่าใน อี พี สิบ เนี่ยกันกับแม่เปอร์ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เคลียร์กันให้มันกระจ่างก็จะเป็น อี พี ที่ต้องมาดูกันว่าจะขมหรือว่าจะหวานนั่นเอง
มันหวานแน่นอนละ
รู้ได้ไง
มันอาจจะขมต้นหวานปลาย
เฮ้ย
อ่าติดตาม
พี่ดูแล้วเหรอ
พี่เล่นมาแล้ว
ไม่ดูแต่ว่าเล่นซีนนั้นมาเอง
เล่นเล่นเล่น
มาเล่นมา
โอ้โห
ก็ไม่นี่ไงผมถึงบอก
หรือว่าน้ำตาจะท่วมเหรอวันนี้
นั่นไง
บ้านะ
เออ
ก็ให้มันจบแบบดีๆหน่อยละกันเนาะ
อ่า
มาคู่ friend zone บ้างดีกว่า
อุ๊ยอุ๊ย
เขาจะข้ามเขตแดนกันได้หรือยังคะ
อ่ะผมบอกอย่างนี้นะ
ครับ
พี่ม่อนพี่พักเขายังมีปมให้แก้ใช่ไหม
ครับ
ของคู่เราไม่ไม่มีปมแล้วฮะ
เฮ้ย
รอสอดเลยครับ
เฮ้ย
รอสอดเลย
เพราะไม่มีปมไง
เราเล่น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 อ่าก็อย่างที่บอกว่า อี พี นี้เป็นบทสรุปของคู่ผมครับ
ครับผม
อ่าใครใครลุ้นอะไรแล้วก็เดี๋ยว
เรียกได้ว่า
มารอดูกัน
คุณน้ำหยดลงหินหินจะก่อนหรือยังคะพร้อม
คือตอนเนี้ยเป็นตอนที่ผมรอมานานมาก
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วไง
เพราะแบบมันสักทีผมว่าไม่ใช่ทุกคน เอ้ย
มัน
ไม่ใช่แค่ผมไม่ใช่แค่ผมที่
เออ ที่รอ
ลุ้นกับตั้ม
อือฮึ
เพราะว่าผมตัวผมเองที่ผมเล่นผมก็คิดเหมือนกันว่าทำไมมันซื่ออย่างงี้วะ
เออ
ซื่อจนบื้อนะฮะ
เราจะมีโอกาสเห็นมากกว่าจับมือกับฟังเสียงหัวใจอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อุ้ยตอนนี้ลองจับ
เออ
เฮ้ยจับจับมือจับใจเลย
อ๋อจับใจจับใจ
ไม่นัดกันเลย
เรียกได้ว่าจะจะคุณจะแบบมีโอกาสข้ามหรือเปล่า
อ่ะ
ผมว่าอยากให้ทุกคนไปติดตามครับแต่ว่านกเราที่เล่นมาแล้วอะไม่อยาก spoil เลยอะ
อ่ะ
อุ้ย
ต้องมารอดูใครใครใครที่รอคู่ผมก็เดี๋ยวก็รอดูคืนนี้แหละครับ
ครับผม
เป็นไงคะพอแบบทำงานร่วมกันจนอาเรียกว่าวันนี้มันจะแบบส่งท้ายตัวละครกลับคืนสู่นิยายแล้วแบบ
ครับผม
มีอะไรยังไงอยากพูดกับตัวละครของเราไหม
ก็อยากจะขอบคุณพี่นายนะครับที่ทำให้หลงได้มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็ได้ให้หลงได้ไปใช้ชีวิตแบบวิศวะ ได้รู้จักความรักที่มันซื่อสัตย์ได้รู้จักความรักที่มันดีๆ แล้วต้องขอบคุณตัวน้องไม้เองด้วย
ครับ
ที่ส่งให้ความรักของครั้งเนี้ยของพี่ไนท์อ่ะมันค่อนข้างสมบูรณ์แบบครับ ถึงแม้ว่าตอนแรกๆมันอาจจะ
เล่นตัวหน่อยไหม
นิดนึง
สำหรับไม้นะ
อาจจะมีอะไรที่ทำให้แบบว่าติดใจนิดหน่อย
ครับ
แต่ว่าพออะไรลงตัวแล้วเนี่ย ความรักมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะ
ใช่
มันก็พอแต่ปลายทางมันก็มีความสุขเหมือนกันแหละครับ
อ่ะน้องอาร์มลาอยากบอกอะไรกับไม้บ้าง
ครับก็จริงๆแล้วต้องขอบคุณไมค์เหมือนกันนะเพราะเพราะว่าไมค์เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับตัวผมเองด้วย เพราะจริงๆแล้วในชีวิตผมอะผมก็ไม่มาเคยทำปากงุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
อ่ะลองทำดูสิ
จนพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบแซวกันว่าแบบเออเนี่ยตอนซีรีส์ on น่ะตอนเล่นเรามานั่งดูเรา คือตอนเราเล่นน่ะ เราไม่รู้สึกว่าเราทำเลย แต่พอเรามานั่งดูกันอย่างเงี้ยก็แบบเอ๊ะทำอีกแล้วเอ๊ะฉากนี้ออกทำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่า
เพราะว่าเราอยากทำปากนี้กับพี่หลงหรือเปล่า
มันก็อาจจะเป็นไปได้ นั่นแหละอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออต้องขอบคุณไม้ด้วยที่สลับอะไรใหม่ๆที่ตัวผมเองยังไม่เคยทำนะ จนได้ออกมาเป็นไม้ณจุดจุดๆนี้ครับผม
อ่ะพี่ม่อนพี่ทักยังไงพี่ทักก่อนกับหมอกัน
อ่ะ
ครับผมก็สำหรับผมก็อยากขอบคุณหมอกันครับที่ส่งผมให้ถึงจุดนี้ แล้วก็วันนี้ผมก็จะส่งหมอกันเข้าสู่นิยายแล้วแต่ว่าเอ่อไม่พูดถึงไม่ได้เลย
อืม อืม
ผมก็อยากขอบคุณพ่อเขตกับแม่แนทมากครับ
ครับ
ที่ที่เอ่อให้โอกาสผมแล้วก็สร้างซีรีส์นี้ขึ้นมาครับเอ่อมันมันดีใจมากๆครับ
ให้โอกาส
แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้ทุกคนได้ดูไปพร้อมเรา มันมามันมาไกลมากครับ แล้วก็อยากขอบคุณ partner ครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ม่อนฮะที่
ครับ
เดินมาด้วยกันแบบ โอ้
อ่า
ตลอดเวลาที่เราเดินมาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทุกซีนที่เราเล่นด้วยกัน ก็ขอบคุณเปอร์ที่เข้ามาในชีวิตหมอกันครับ แล้ววันนี้ทุกคนก็เรามาส่งหมอกันกลับตัวละครกัน ก็ขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากครับที่คอย support Doctor's Mine ของพวกเรานะฮะเอ่อไม่ว่าจะเป็นเอ่อไทยนะครับหรือว่า international fans นะครับที่ always support us นะครับ คือขอบคุณมาก ๆ ดีใจมาก ๆ วันนี้เราจะมาดูตอนจบไปพร้อมกัน แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีรอยยิ้มกับ Doctor's Mine ครับ
พี่ม่อนล่ะคะ
ก็สำหรับผมนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับที่ให้โอกาสผมให้โอกาสน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เข้ามาแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ครับถ้าไม่มีผู้ใหญ่ผู้กำกับนักเขียนบทพี่ๆตากล้องทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าก็ไม่มีทางที่จะเกิดซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นนะครับในสำหรับตัวเปอร์เองก็เป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนน้องของผมก็ทุกวันผมก็ใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาทั้งหัวเราะทั้งเสียใจทั้งร้องไห้ผมคิดว่าเปอร์ก็จะเป็นตัวละครหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยจดจำเขาไปแล้วก็มีความทรงจำดีๆร่วมกับเขานะครับก็ขอบคุณด้วย
ครับ
อ่ะเขามาคิดมาหลักสำหรับตั้มกับต้นกล้าที่แบบว่ามาเพิ่มสีสันในเรื่องนี้
จะบอกว่าเป็นอะไรที่ไวมากครับเหมือนผมกระพริบตาแล้วเหมือนกับว่ามันตอนที่สิบแล้วอะ
อืม
ผมอยากขอบคุณทุกคนเลยครับทั้งเบื้องหลังและเบื้องหน้าพ่อเขตแม่แนทแฟนคลับทุกคนครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า
จริง
Doctor's Mine เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆครับแล้วก็อยากขอบคุณตั้มด้วยครับถ้าผมไม่ได้เล่นเป็นตั้มผมไม่รู้ว่าทุกคนจะได้เห็นผมในเวอร์ชันนี้หรือเปล่าด้วยขอบคุณมากครับ
ครับ
พี่ม่อนล่ะคะ
อ่าสำหรับผมนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกคนเลยครับที่ยืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็ที่ยังไม่ได้มา แล้วก็ขอบคุณเบื้องหลังนะครับพ่อแนทเอ้ยพ่อเขตแม่แนทเป็นมุกเป็นมุกเป็น
ผมโอเค ใจเย็น
อ่
มุก
อ่าหลอก
า
อ่าสำหรับผู้จัดทุกคนนะครับ
หลอกหลอกหลอก
แล้วก็แฟนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น international fan หรือว่าไทยแฟนนะครับ
อืม
ก็ที่คอย support พวกเราแล้วก็ขอบคุณที่คอยจับมือพวกเราพี่ๆอ่ะจับจับมือพวกเราแบบ
อืม
เนี่ย
ก้าวสู่อุปสรรคทุกอย่างในในการถ่ายหรือว่าตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายออกงานอะไรก็แล้วแต่ครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
เรียกว่าวันนี้จะมีแฟนๆมาเนอะแต่ว่าวันนี้จะต้องมีโชว์ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ๆเออแน่นอนครับมันมีเซอร์ไพรส์ที่เราเตรียมไว้ให้แฟนๆได้เห็นแน่นอนอยู่แล้วครับ
นี่ ครับผม
ครับ
ครับ
จะเป็นแบบโชว์ของคู่แต่ละคู่ด้วยไหมมีโอกาสไหม
มีโอกาสแน่นอนใครที่
แน่นอนครับ
อยู่แล้ว
อยู่ตรงนี้มีโอกาสแน่นอนครับ
ครับ
แน่นอนครับ
มีแน่นอนครับ
เออเรียกว่าแต่ละคู่จะมาแบบไหน spoil โชว์คู่ของแต่ละคนสิ
เอ่อ
ให้แบบสามคำก็ได้ค่ะพี่หลง คู่เรามันจะมาแบบแนวไหน
ตามซีรีส์ครับ
เฮ้ยโอเค
ครับผม
อ่ะพี่ม่อนล่ะ spoil สิ
ผมอะครับ
กำลังเลยกำลังคิดเลย
กำลังคิดเลยเมื่อกี้ สนุกมากแล้วกัน
สนุกมาก
อ่ะอ่ะพี่ท็อปล่ะ
อ่ะเพื่อนหรือเปล่า
เอ้ย
เอ้ยแล้วสรุปเป็นเพื่อนหรือเปล่า
เพื่อนอยู่แล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ไปลุ้นในซีรีส์ดีกว่า
ต้องรอดูต้องรอดูต้องรอดู
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะให้แบบขอบคุณแฟนๆอีกทีนึงสำหรับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยววันนี้มันก็จะแบบคนที่ไม่ได้มาในงานวันนี้อยากให้ฝากแบบช่วยกันแบบปั่นเทรนด์แล้วก็ชมสดหรือว่าไปชม uncut ด้วย
ครับครับผมก็หลงอยากจะขอบคุณจริงๆนะครับแบบขอบคุณมากๆเลยถึงทั้งแฟนชาวไทยแล้วก็เอ่อชาวต่างประเทศนะครับที่ support เรามาโดยตลอดตั้งแต่ อี พี เริ่มตั้งแต่ teaser
ครับ
จนถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายของตัวละครในทุกๆตัวในซีรีส์ Doctor's Mine ครับอยากขอบคุณจริงๆ ถ้าไม่มีแรง support support จากทุกคนเนี่ยก็หลายๆ คนก็คงไม่ได้เห็นความน่ารักของแต่ละคู่ในเรื่อง
ครับ
ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ ก็มันเป็นอีกแรงกำลังใจหนึ่งที่ทำให้หลงแล้วก็น้องๆ พี่ๆ ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจในการที่แบบว่าอยากใช้ชีวิตต่อในวงการนี้
อืม
ดีกว่า
ไปกันต่อ
ครับแล้วก็แต่สุดท้ายมันผมอยากหาคำที่มันมากกว่าคำว่าขอบคุณแต่มันไม่มีแล้วอะมันแบบ
thank you พี่ thank you
thank you อะไรครับเนี่ย
ก็ขอบคุณนะ
ครับผมจะขอบคุณจริงๆครับที่เอ็นดูพี่ไนท์แล้วก็น้องไมค์จนถึง อี พี สุดท้ายครับ ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่นะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
เอาเลย
แต่ขอบคุณไว้ก่อน
ก็คือพูดไว้ก่อนเลย
พูดไว้ก่อน
มือชก
พูดไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอง
อ่ะฝากฝากให้แฟนๆช่วยปั่นแท็กหน่อยอ่ะน้องอาร์มฝากหน่อย
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เวลาเดิมนะครับผมสี่ทุ่มสี่สิบห้าเริ่มปั่นเทรนใน X ได้เลยนะครับ ช่วยช่วยกันนะปั่น
ครับผม
เทรนด้วยกัน
ใช่ครับ
ครับผม
ฝาก inter fan หน่อยไหมคะ
ครับผมก็ thank you so much for always supporting Doctor's Mine นะครับผมก็ we are we so appreciate that you support us and play trend like nine weeks and this is the last week that we gonna play trend together so play trend on X together and thank you very much for everything thank you for your gift thank you for supporting ขอบคุณมากครับ and we not end here so we have a fan meeting just stay tuned for the fan meeting and you can come join uh, every country that we go and thank you so much ครับผม
ครับผม
ครับ
เรียกได้ว่ามันก็เทรนดีมาตลอดปีนี้เผื่อจะส่งท้ายหน่อยไหมมีแบบบนบานขออะไรกันบ้างไหม
ไม่บ่นนะฮะ ไม่นอนเลย
ไม่นอนเลย
ไม่นอนเลยปั่นอย่างเดียว
ไม่นอน
ไม่นอนเลย
ก็คือจะนั่งปั่นกันเลย
ถ้าเกิดมันแบบอยู่ในระดับที่พอใจจะมีอะไร spoil แฟนๆบ้างไหม
ก็เอาอย่างนี้ดีกว่า พวกเราก็เดินมาถึงวันรับปริญญากันแล้วนะครับผมถ้าสมมุติว่าเทรนไปถึง
ครับ รับปริญญา
อันดับเท่าไหร่ดีวันนี้
เอา
มองกันไว้
โอ้โหจริงๆ
ขอขอเป็นเลขเดียว
ขอเป็นเลขเดียว
เลขตัวเดียว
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 ถ้าพวกเราได้เลขตัวเดียวครับ
ครับผม
พวกเราก็จะดีใจมาก
อ่า
ครับผมทุกคนจะ
แล้วเราจะได้
ได้
ทุกคนจะได้รับความภาคภูมิใจ
ความภาคภูมิใจ ไปฝากพ่อแม่
ชื่นใจ
บ้านกันไปทั่วหน้า
แบบรูป spoil หลุดในกองมาปล่อยบ้างไหม
มีมีแน่นอนครับ
มีแน่นอน
คือคือจะจะบอกว่าทีมงานเตรียมไว้หมดแล้ว
ใช่
ทุกรูป spoil มีมีหมดแล้วฮะ ก็ถ้าเลขตัวเดียวปั๊บ
ปั๊บ
รูปหลุดปุ๊บเลย
รูปใครรูปพี่ม่อน
มีรูปทุกคนเลย
รูปหลุด
ไม่ไปถึงรูปพี่
รูปพี่มีแน่นอน
หลุดไหม
หลุดแน่นอน ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนเช่นกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ